ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัว ล้อแม็กสีขาวเบาะแดงปี 2024 นะครับผมนะ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะฮะใส่ตะกร้านะฮะแล้วก็กันลายเรียบร้อยเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคานะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับแล้วก็ตะกร้ากันลายนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัว 110 นะฮะตัวล้อแม็กสีขาวแดงมาแนะนำนะฮะ วันนี้ก็ลองเครื่องด้วยนะครับ ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 10 พฤศจิกายนนะฮะ2566 นะฮะ วันนี้ก็ปล่อยหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีขาวแดงนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับปี 2024 เลยนะครับคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็ ลองเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ก็เลยมา อัปเดตราคานะครับแล้วก็ลองเครื่องนะครับ Honda Wave 110 ตัว 2024 นี่ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แผงเรือนไมล์ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยเวลา สตาร์ทเครื่องนะครับก็จะมีไฟข้างในนะครับ สีแดงสีขาวนะครับ แล้วก็สีดำนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์ 4 เกียร์ 3 เกียร์ 2 แล้วก็เกียร์ 1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2024 เลยนะครับผมนะแผงเรือนไมล์สีแดงนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์น้ำมันนะคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็เลย เติมน้ำมันนะฮะแล้วก็เช็คเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะตัวนี้เติมน้ำมันให้ลูกค้า101นะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนี่ เพื่อนๆพี่ๆว่าเรือนไมล์ตัวใหม่สวยไหมนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัว 2024 นะฮะตัว 3TH นะครับ ตัวนี้เนื้อสีนี่จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวเงานะฮะแล้วก็สติกเกอร์สีแดงนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้ แล้วก็จะมีสีแดงออกด้านๆนะฮะ นี่ฮะสีแดงออกด้านๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับผมนะฮะ นี่ฮะเนื้อสี คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะเพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆนะมาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ว่าเครื่อง 110 ตัว 2024 เป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าบางคนก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าเครื่องดังบ้างนะฮะบางคนก็บอกว่าใช้ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันบ้างนะ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์แล้วนะครับผมนะ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบล็อกใหม่นะครับ เครื่อง 110 cc นะฮะ1ลูกสูบ 2 วาล์วนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิล ช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ นี่ฮะไฟหน้าสวยนะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับผมนะ ส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้ากันลายเรียบร้อยเลยนะครับผมนะ ตะกร้าหน้านี่ของแท้นี่ใบละ 206 บาทนะครับ ส่วนกันลายนี่ 141 บาทนะครับสำหรับกันลายนะครับ นี่ฮะตัวใหม่นะฮะลายใหม่นะครับผมนะ ลายยางตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นลายยางของดูโรนะฮะตัวนี้ตัวท็อปฮะตัวล้อแม็ก นี่ฮะลายยางนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ อยู่ที่ 47,930 บาทนะครับ อันนี้จ่ายรับรถรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ 47,930 บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ลองเครื่องนะครับ แล้วก็อุ่นเครื่องนะฮะ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ก็เวลารถใหม่เราก็จะตรวจเช็คลมยางนะฮะ ใส่แบตเตอรี่เติมน้ำมันนะฮะแล้วก็ตรวจเช็ครอยขีดข่วนนะฮะ รอบคันนะครับ แล้วก็ test เครื่องนะฮะหรือว่าอุ่นเครื่องนะครับประมาณ 15 นาทีนะฮะฟังเสียงเครื่องนะฮะใส่เกียร์ดูนะครับว่าเกียร์1ถึงเกียร์4เป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้ก็ใส่เกียร์1จนถึงเกียร์4แล้วนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ อันนี้ก็คือสายเกียร์นะฮะแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว110ผมว่าเครื่องมันนิ่มนะฮะก็คือใหม่ล่าสุดนี่ก็เครื่องนิ่มนะครับผมนะนี่ฮะ ตัวนี้ Honda ก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะครับ เพราะว่าระบบหัวฉีดนี่ประหยัดน้ำมันมากนะครับสำหรับ Honda Wave 110 นะฮะ ตัวนี้ไฟท้ายนะฮะไฟท้ายเขาก็สวยนะครับนี่ ไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับผมนะ คันนี้รถผลิตวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นะส่วนวันนี้วันที่ 10 นะฮะขายแล้วนะครับนี่ฮะ รถมาถึงร้านได้ 4 วันนะฮะลูกค้าเห็นนะฮะแล้วก็ดูวันเดือนปีผลิตบอกว่าเอาใหม่ที่สุดเลยนะครับ ก็เลยจัดคันนี้ให้นะครับ ลูกค้าบอกว่าถูกใจมากนะครับสำหรับสีนี้นะครับ แล้วก็ถูกใจในราคาด้วยนะครับ 47,930 บาทนะฮะลูกค้าบอกว่า จ่าย 48,000 นี่มีทอนนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ที่ลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่รู้ราคานะฮะก็สามารถเอาราคาที่ผมลงนี้ ลองไปสอบถามในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับผมนะ เพราะว่า บางร้านนี่ขายไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านี้นะฮะถ้าไปสอบถามแล้วราคาถูกกว่านี้เพื่อนๆพี่ๆก็ซื้อเลยก็ได้นะครับ หรือว่าไปสอบถามแล้วราคานะฮะสูงกว่านี้เพื่อนๆพี่ๆก็ลองสอบถามดูหลายๆร้านก็ได้นะครับ หรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงนะฮะอยู่ใกล้จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ก็แวะเข้ามาซื้อได้นะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็ เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 930 บาทนะฮะ ส่วนเงินดาวน์นะฮะตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นนะฮะสำหรับคนในจังหวัดบุรีรัมย์ก็จ่ายรับรถแค่ 100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะฮะทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมนะ เนี่ยฮะถ้ารถครอบครัวนะฮะแนะนำนะใส่กันลายใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับคันนี้ลูกค้าใส่ทั้ง2อย่างเลยนะครับผมนะ ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีขาวแดงนะฮะจะเป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นเบาะแดงนะครับนี่ฮะ คันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องเอาพลาสติกออกนะครับอยากให้เบาะมันเป็นสีแดงอยู่นานๆนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นเบาะสีแดงนะครับแล้วก็อีก3สีนะฮะอีก3สีนี้จะเป็นเบาะดำหมดเลยนะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำแดงนะครับ ถังน้ำมันก็จุน้ำมันได้5 ลิตรนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะ นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ในส่วนของ U-Box ก็ประมาณนี้ครับไม่ใหญ่มากนะครับใส่ของได้นิดหน่อยนะครับแบตเตอรี่ก็รับประกันนะครับแบตเตอรี่นี่รับประกันให้6 เดือนนะครับหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับจะไม่มีของแถมนะฮะ ก็คือไขควงนะฮะกับบล็อกหัวเทียนนี่จะไม่มีนะครับผมนะฮะ นี่สวยงามเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงสวยไหมนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัว 2024 ไมล์สีแดงตัวนี้นะครับนี่ฮะไมล์สีแดงนะครับ ถ้าเป็นตัว 2023 นะฮะตัว 4TH นี่จะเป็น ไมล์สีฟ้านะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นไมล์สีแดงนะครับ คันนี้ก็ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอส่งมอบลูกค้านะครับก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับเผื่อมีประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่กำลังจะออกรถก็สามารถเอาราคาที่ผมลงนี้ ไปสอบถามนะฮะในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆได้นะครับเพราะว่าบางท่านนี่ไม่รู้ราคาเลยนะครับไปสอบถามนะฮะ บางทีก็ไปซื้อร้านเดียวเลยนะครับไม่สอบถามดูหลายๆร้านนะครับบางร้านก็อาจจะขายแพงมากนะครับบางร้านก็ขายถูกมากนะครับก็ถ้าซื้อเงินสดก็ลองสอบถามดูหลายๆร้านนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ